วันนี้วันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ผมจะพามาดูมะม่วงสายพันธุ์ต่างประเทศครับ นี่คือมะม่วงงาช้างแดง ซึ่งปลูกได้ประมาณ สอง ปีครับ ต้นแค่นี้ครับ แต่ว่าออกลูกให้เราได้กินได้แล้วครับ งาช้างแดงจะออกมาเป็นพวงแบบนี้ครับ ก็บอกว่าถ้าแก่เต็มที่น้ำหนักต่อลูกประมาณ สองถึงสาม กิโลกรัม ตรงนี้เป็นหม่อนครับ ปลูกใกล้กันไปหน่อย เดี๋ยวคงต้องเอาหม่อนออก หม่อนก็มีลูกเหมือนกัน แต่เราจะเอามะม่วงไว้ครับ งาช้างแดง อันนี้ยังไม่ถึงเดือนนะครับ ตั้งแต่เป็นดอก โตเร็วมากเลย ถ้าผลโดนแดดเนี่ยเขาจะเป็นสีแดงนะครับ ลูกจะเป็นสีแดง เดี๋ยวพามาดูอีกสายพันธุ์หนึ่งครับ อันนี้คือมะม่วงแดงจักรพรรดิครับ ปลูกพร้อมกันครับ สองปีเสร็จๆ ลูกโตแล้วครับ อันนี้ตั้งแต่ติดผลเล็กๆเท่าหัวไม้ขีดเนี่ยใช้เวลาแค่หนึ่งเดือนเองนะครับเนี่ย ลูกโตขนาดนี้ครับ ลูกโตเร็วมาก ถ้าผิวโดนแดดก็จะเป็นสีเนี่ยครับ ออกสีม่วงม่วงแดงแดง ผมจะเปิดที่ห่อไว้ให้ดูนะครับ ถ้าไม่โดนแดดเนี่ยผิวเขาจะสีไม่เหมือนกันครับ นี่ สีจะออกเหลืองเหลืองนวลนวลแบบนี้ครับ ยังไม่เคยชิมนะครับ เดี๋ยวต้องรอให้แก่จัดแล้วเอามาบ่มครับ ก็บอกว่ามะม่วงใช้เวลาตั้งแต่ติดผลเป็นหัวเท่าไม้ขีดเนี่ยใช้เวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ วันครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันเก็บไปบ่มได้เลย แล้วเดี๋ยวถ้าแก่แล้วผมจะเอามารีวิวให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งครับ
หลังบ้านสีเขียวสวัสดีค่ะ